สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันทุกคนหรือเปล่า วันนี้หญิงแพรเก็บภาพของอาทิตย์นี้ ที่เราไปถ่ายภาพกัน ไปกันสองคนกับพี่ดา ไปรวบรวมภาพของโบสถ์ต่างๆ และมีต้นไม้สวยๆ บรรยากาศสวยมากค่ะ ยอมรับว่าสวยมาก และเราก็เดินไปเจอ Yes Christ Kreuz ที่เขาวางไว้กับพื้น ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาวางไว้กับพื้น ใครรู้เรื่องเกี่ยวกับโบสถ์หลังบ้านใกล้ๆของบ้านโฮของโรชะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะ ที่โรชะมีโบสถ์สวยๆงามๆมาก เราสามารถเก็บภาพได้สามโบสถ์และบ้านเก่าๆดูสวยงาม มันมีเสน่ห์ของตัวของเขาเอง หญิงแพรและพี่ดาวหวังว่าทุกๆคนจะได้มีความสุขในการชมภาพต่างๆที่หญิงแพรเก็บมานะคะ และพวกเราสองคนก็จะเป็นกำลังใจต่อสู้กันไป เราจะไม่ทิ้งกันนะคะ สู้ๆค่ะ